คู่ที่สองฟุตบอลยูโรมาแล้วนะครับวันนี้ผมเมธานะครับก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ฟุตบอลยูโรคู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันกับระหว่างทางทีมเจ้าภาพนะครับเยอรมนีนะครับก็จะเปิดสนามนะครับสตุตการ์ดอารีนารับมือกับทางทีมชาติฮังการีนะครับในด้านของช่วงแรกนะครับผมเมธาได้วิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยไทยกลุ่มพลังใหม่ให้แล้วนะครับรวมถึงด้านของวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลยูโรคู่แรกก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้แล้วครับระหว่างทางทีมชาติโครเอเชียเจอกับทางแอลเบเนียท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้นะครับกับสี่ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยไทยนะครับแล้วก็ฟุตบอลนะครับสามารถติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางที่ผมกล่าวไปเมื่อครู่นี้นะครับพี่ๆน้องๆนะครับหลายๆท่านที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้ก็อย่าลืมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้โดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับอ่ะเรามาลุยด้านของฟุตบอลคู่ที่สองค่ำคืนนี้กันเลยนะครับฟุตบอลนะครับคู่นี้ครับระหว่างทางเจ้าภาพเยอรมันนะครับเปิดสนามสตุตการ์ดอารีนาเจอกับทางทีมชาติฮังการีนั้นจะทำการโม่แข่งในช่วงเวลาครับห้าทุ่มตรงของบ้านเรานะครับทางเยอรมันนะครับเจ้าภาพครับก็มีทางยูเนียนนัสเกมันคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนในด้านของทางฮังการีนั้นครับก็มีทางมาโกรอสซี่คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางนะครับทีมชาติเยอรมันนะครับมีชนะสี่เสมอไปหนึ่งล่าสุดก็เป็นฝ่ายถล่มชนะทางสกอตแลนด์มา ห้าหนึ่ง นะครับส่วนในของทางทีมชาติฮังการีนะครับมีชนะสามแพ้สองล่าสุดก็เป็นฝ่ายแพ้ทางสวิตเซอร์แลนด์มา หนึ่งสาม นะครับฟุตบอลคู่นี้ราคา rate ครับเปิดทางทางนะครับทีมชาติเยอรมันนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับลูกครึ่งด้วยกันกับไปด้านของราคา rate ที่เปิดมานะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกกันไปด้านของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งนะครับที่คาดการว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้งสองทีมว่าได้ใช้แผนกลยุทธ์แผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพของทางยูเนียนนัสเกมันกับเฮดโค้ชของทางนะครับเจ้าภาพเยอรมันวันนี้ใช้ line up นักเตะนะครับระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้ามานูเอลนอยเออร์ครับยืนเฝ้าเสาให้ทางเยอรมันเจ้าบ้านนะครับสี่ประการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าอันโตนิโอนะครับรูดิเกอร์กับทางเจ้าโยฮาธานตัสรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าโยชัวคิมมิกนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้ามักซิมิเลียนนะครับมิสเซนตอสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางเยอรมันเจ้าภาพนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าโทนี่โครสครับรับบทบาทเป็นนะครับมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะครับผสมผสานกับทางเจ้าโรเบิร์ตครับอันเดริกนะครับและอีกหนึ่งนักเตะครับก็คือทางเจ้าจูมานครับมูเซียร่านะครับก็รับบาทเป็น playmaker เป็นจอมทัพขับเคลื่อนเกมแดนกลางร่วมกันนะครับในด้านของกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าอันคายกูโดกันตัวที่หนึ่งครับตัวที่สองครับฟาเรียนเวสดาวเตะสังกัดสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแชมป์บุนเดสลีกานะครับและวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางไคฮาเวตนะครับก็เป็นในด้านของรายชื่อนะครับของทางนะครับเจ้าภาพเยอรมันทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับอ่ะ ต่อไปเราไปดูความพร้อมครับของทางคู่แข่งกันบ้างนะครับก็คือในด้านของทางนะครับฮังการีนะครับสำหรับการจัดทัพของทางมาโกรอสซี่นะครับวันนี้ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่านัดแรกนี่แพ้ให้ทางสวิตมา หนึ่งสาม วันนี้ต้องมีแต้มให้ได้ครับวันนี้จัดทัพนะครับของทางสวิตนะครับเน้นในด้านของระบบครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าปีเตอร์ครับกูลัสซี่ยืนเฝ้าเสาให้ทางฮังการีครับสี่ปราการหลังแผงแบ็กโฟจะมาทางเจ้าวิลลี่ออบานครับกับทางเจ้าอดัมรังรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าอัตติล่าซาลายครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเบนลุสครับบอสลานะครับก็จะรับบทบาทเป็นสี่แผงหลังนะครับของทางครับฮังการีวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าอดัมนากี้ครับกับทางเจ้าอันเดสเฟเซอร์นะครับและทางมิลอสนะครับเคเดสนะครับในด้านของวันนี้นะครับและในด้านของอีกหนึ่งนักเตะครับก็คือเป็นทางเจ้าครับโลนันครับซันไลนะครับก็เป็นสี่นะครับแดนกลางครับของทางฮังการีนะครับส่วนในด้านของกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าโดมินิกโซบอสไลนะครับวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าเบอร์นาร์ดัสนะครับวากาสครับก็เป็นเรื่องของรายชื่อครับของทางฮังการีฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองถ้าทั้งผมมวยหูเมธาเนี่ยต้องยอมรับว่าเยอรมันนะครับได้เปรียบแข่งในบ้านและที่สำคัญนะครับขุมกำลังทางเยอรมันในชุดนี้ถือว่าแกร่งกับการคุมทีมทางยูเนียนนัสเกมันนัดแรกเนี่ยก็ถล่มชนะทางสกอตแลนด์มา ห้าหนึ่ง นะครับก็เห็นรูปเกมครับจากที่ผมได้ดูนะครับรูปเกมครับจังหวะทะลุทะลวงครับและที่สำคัญเล่นตามเสียงเชียร์ด้วยส่วนทางฮังการีครับมีตัวที่เด็ดที่ขาดก็คือทางเจ้าโดมินิกโซบอสไลน์นะครับเท่านั้นนะครับส่วนในด้านของตำแหน่งอื่นๆนี่ผมยังรู้ไม่เท่าไหร่วันนี้ราคาเรทเปิดมาครับลูกครึ่งแบบนี้นี่ผมดูว่าทางครับเยอรมันครับมีสิทธิ์นะครับยิงทะลุในด้านของราคาเรทได้สูงมากครับฟุตบอลคู่นี้ผมเมธานะครับขอชี้ไปทางนะครับเจ้าภาพเยอรมันครับวันนี้จะสามารถครับชนะทางฮังการีไปได้ผมชอบทางเจ้าภาพเยอรมันครับไปด้านของวันนี้สกอร์ผมให้ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ ฟุตบอลคู่นี้นะครับอ่ะวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ช่วงที่สามเจอกันใหม่สวัสดีครับ